ครับผม จะพามาดูแบตเคสนี้นะครับ อันนี้เป็นแบต สี่สิบห้าแอมป์นะครับ ลูกค้าเอามาฟื้นฟูครับ สังเกตน้ำดูนะครับ สังเกตนะครับ ฟองฟอดเลยครับ อันนี้คือ ไปคว่ำแบต แล้วก็ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำเติมมาครับสังเกตไหมฮะ <laughs> กลิ่นนี้กลิ่นน้ำยาล้างห้องน้ำหึงเลยครับอ่านะครับแล้วก็สรุปก็คือไม่ได้ผลนะครับ อ่าในวิธีที่ว่าอะไรอ่ะเอาน้ำยา เอาน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาฟื้นฟูใส่เข้าไปนะครับ ตรงกันข้ามนะครับ อ่าซัลเฟตไม่ละลายแถมจะ น้ำยาจะไปกัดแผ่นฉนวนที่กั้นระหว่างแผ่นให้เสียหายอีกนะครับอันนี้แบตมาแค่แปดโวลต์สามสิบแปดซีเรนะครับ อ่า นี่นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมฮะผิดปกติไหมครับ นี่ น้ำหรือแฟบด้วยครับ นะฮะนี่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 ฮะฟองฟอดเลยครับนี่นี่ นี่คือการ ทำที่ผิดวิธีนะครับ อ่าไม่ใช่หลักของการฟื้นฟูนะฮะ ผลออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องดูก็คงจะต้อง เมื่อน้ำร้อนแล้วก็คงต้องถ่ายทิ้งเป็นระยะระยะจนกว่าฟองนี้จะหายหมดแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยดูผลครับ